เมื่อเร็วๆนี้ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรม ได้จัดประชุมเครือข่ายศาสนสัมพันธ์ 3 ศาสนา เพื่อหารือถึงแนวทางการป้องกันการเล่นพนันบอลในกลุ่มเยาวชน ที่ห้องประชุม1ศูนย์คุณธรรม อาคารวิทยาลัยการจัดการ โดยมีพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์สมาชิกวุฒิสภาเป็นประธาน พร้อมด้วยดร.อำนาจบัวสิริ ผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม นางสาวนราธิปพุ่มทรัพย์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรม บาทหลวงสุชาติอุดมสิทธิพัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่พระฟาติมา และนายรังสรรค์ทองทา อุปนายกสมาคมนักเรียนเก่าอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ร่วมเสวนาในครั้งนี้ โดยจะนำแนวทางการป้องกันเหล่านี้ไปขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรม ในเวทีสมัชชาคุณธรรมที่จะมีขึ้นต่อไป
การพนัน เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เป็นความรู้ หรือองค์ความรู้ของในศาสนาต่างๆเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ในการให้ความรู้กับคน แต่อย่างไรก็ตามกระบวนการในเรื่องของการพนันบอลโลกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ซึ่งจะต้องดำเนินการเพราะว่าเป็นธุรกิจการที่เดินข้ามชาติในการที่มีองค์กรในการต่างๆ เข้ามาบริหารจัดการ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนไม่ใช่เฉพาะทางศาสนาเท่านั้น เรื่องของครอบครัวก็ต้องให้ความรู้ในสิ่งที่ถูกต้องว่าการพนันนั้นไม่มีโอกาสในการที่จะสร้างให้คนเป็นคนดีได้เลยนะครับ ในเรื่องของโรงเรียนก็ต้องพยายามปลูกฝังสั่งสอนให้เด็กนั้นเนี่ยเห็นคุณค่าของการใช้เงินอย่างสิ่งที่ถูกต้อง และขจัดความโลภที่จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้มีการเล่นการพนันนะครับ และสิ่งสำคัญจะต้องย้ำว่าครูนั้นจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการที่ไม่เล่นการพนันบอลโลกด้วย ในสื่อทุกสื่อจะต้องเตือนว่าการพนันนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความหายนะ ทุกคนจะต้องบริหารจัดการตัวเองด้วยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในการที่จะทำให้การดำเนินชีวิตนั้นอยู่บนฐานของความมั่นคง ไม่ต้องอาศัยเรื่องของการเสี่ยงโชคที่จะทำให้เกิดความสูญเสียครับ
จริงแล้วการพนันเป็นข้อห้ามในอิสลาม การที่พ่อแม่ทุกคนนั้นอยู่ในภาวะการอย่างนี้จำเป็นที่ต้องช่วยกันป้องกันลูกหลานไม่ให้เข้าใกล้การพนัน เพราะศาสนาเป็นวิถีชีวิตเนี่ยจะทำให้พ้นจากการพนันได้ครับ
และคนที่หลง ใน ความมักได้ที่หวังในการพนันนะครับ จะทำให้เกิดผลเสียที่ตามมามากมาย เป็นผลร้ายกับสังคม เป็นคนที่ทำร้ายสังคมทำร้ายเพื่อนพี่น้องนะครับ ผิดต่อความรักของพระเยซูของเรา วอนให้ทุกส่วนทุกภาคนะครับ ช่วยกันกลับไปทำงานในส่วนของตัวเองรณรงค์ในส่วนของตัวเองเพื่อสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดกับสังคมครับ